สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินกับมิรานะคะ Eat-With-Mira Channel อี พี นี้นะคะ หนูมิรามินิเลยจ้า เป็นตำหอยนะคะตำส้มตำนะคะ ใส่หอยจ้ะ หอยหอยเชอรี่นะคะ พี่ๆจ๋าอันนี้อร่อยมากคือปลาร้าหอมมากนะคะ วันนี้นะคะ ผักเครื่องเคียงก็มีนี่เลยจ้ะ แซ่บๆน้ำกันจ้ะ อันนี้เป็นผัก เอ่ออันนี้ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าผักอะไรอะแต่มันเป็นตระกูลผักสลัดนะคะ แล้วก็นี่มินี่เลยจ้ะ เป็น ผักบุ้งจ้ะพี่จ๋า ผักบุ้งนะคะ แล้วก็เรามีนี่จ้าชะอมนะคะ อ่อนๆจ้ะ หอมๆจ้ะพี่ๆ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยจ้ะ อันนี้คือเมนูเด็ดมากนะคะ พี่ไผ่เคยกินบ่นอเป็นใบบัวบกนะคะพี่ๆจ๋า ค่ะก่อนเข้าทำกินคลิปนะคะ ขออนุญาตนะคะ ฝากช่องกับพี่ๆนะคะ ใครนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะมิราฝากนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับมิราด้วยนะคะ ไปค่ะพี่ๆค่ะ ไปจ้ะลุยจ้ะ วันนี้หนูใส่ขนมจีนด้วยนะคะ ใส่ขนมจีนด้วยจ้ะ หืม ไปค่ะ หืม ผักเขาเรียกว่าใบบัวบกจ้ะ วันนี้ตำเยอะมากๆจ้ะ กินข้าวเย็นไปเลยจ้ะพี่ๆวันนี้ตำมาเยอะค่ะ ไปค่ะ อืม ตำใส่บักกอกแซ่บๆจ้ะ ใส่มืออาจจะบอกเก่ง ใส่บ่ถนัด น้องแมวอยู่น้ำคือเก่าจ้ะ อืม เด็ดมาก อ่อนๆจ้ะ อ่อนๆเลยจ้า อันนี้มันแข็งอยู่นะ อ่อนๆจ้ะพี่ๆอ่ะ อืม หอมดีดีค่ะ ชะอมนี่ถ้าใครไม่ชอบก็คือไม่ชอบไปเลยเนาะ แต่มิลาชอบมากจ้ะ มักแห้งจ้ะ แห้งอ่อนๆนี่แห้งมากจ้ะ ไปค่ะ อืม หอยอยู่ฝั่ง นี้จ้ะทุกคนจ๋าเยอะมาก แซ่บๆนำกันจ้า อ่อนมากจ้ะพี่ๆงามๆ อืม อืม นึกนึกชื่อออกได้แล้วค่ะพี่ๆค่ะ ชื่อว่าผักคอจ้ะ ผักคอดนะคะ ชื่อว่าผักคอจ้ะ อืม เนาะขับปูนเส้นหน่อยค่ะ ม่วนบ่ค่อยดีจ้ะ อืม อืม แซ่บดีขนาด ไปค่ะคำใหญ่ๆจ้ะ ลุยค่ะ กินใส่ซ้อน ถนัดมากกว่าจ้ะ กินข้าวปุ้นใส่มือบ่ค่อยเก่งเลยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวสิหัดม้วนก่อน อืม ไปค่ะพี่ๆ คำใหญ่ๆจ้ะ หืม หอมปลาร้ามาก แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ มันก็จะหวานแบบหวานนัวอร่อยจ้ะ ไปค่ะ อืม ลองม้วนมันก็ดู จริงๆชอบกินแบบนี้นะคะพี่ๆ แต่ว่าม้วนบ่เก่งจ้ะ ไปค่ะ อืม แซ่บแฮง เข้ากันดีๆจ้ะ อยู่บ้าน เวลาแบบว่าแดดแห้งๆร้อนๆบ่จ้ะ ใบบกๆนี่แหละ กินกับตำบักหุ่งที่สุดเลยจ้ะ ไปค่ะ อืม ทุกคนต้องลอง ไผบ่เคยตำใส่ผักใส่หอยเชอรี่ คำใหญ่ๆเลยจ้ะ ปลาร้านัวมาก ไปค่ะ อืม ไปค่ะ แซ่บๆน้ำกันจ้า หืม นัวมากเลยจ้ะ แซ่บมาก เมนูส้มตำนี่คือกินไม่เคยเบื่อ ไปค่ะ แซ่บๆน้ำกันค่ะ อืม ว่ามีสตอกับมีชะอมอยู่จ้ะ ชะอมใหญ่ๆ ใหญ่ๆเลยจ้ะ อ่อนคักอ่อนแน่ มื้อนี้ได้ได้แบบอ่อนมาจ้ะ ได้แบบอ่อนมานะจ๊ะทุกคนจ้ะ ไปค่ะ ไปค่ะ อืม ใส่เม็ดกระถินด้วยจ้ะ กระถินที่เพื่อนมาฝากเยอะมาก ยังไม่หมดเลย <laughs> แต่วันนี้ผักเยอะค่ะ มิลาอะไรไม่ได้เอา เอามากินด้วยนะคะ อืม อื้อหือ ไปค่ะพี่น้อง เต็มปากเต็มคำไปค่ะ อืม ไปค่ะ อืม เดี๋ยวไปหาหัดม้วน ขนมจีนก่อนเนอะค่ะ มิลาไม่ค่อยถนัดเลยทุกคน ม้วนไม่ค่อยเก่งไปค่ะ อืม ยังไม่ถึงคริสต์มาสนะคะ แต่แก้วน่ารักดีค่ะ แล้วมาใช้อัดคลิปนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะพี่ๆ อร่อยมาก สั่งบะหม่วนเก่งๆเนาะค่ะ ม้วนเก่งๆนี่คือแบบหืมก็จะเป็นตาแสบค่ะเนาะ มันอร่อยคนละแบบ ไปค่ะ อืม ตำครกใหญ่มากกว่านี้ ไปค่ะ ตักขึ้นมาเป็นก็ยังเสร็จเงาๆ แต่พอหมดอีหลีแล้วก็สั่น <laughs> ไปค่ะกินกับมิลาค่ะ อืม ใบบัวบกจ้ะ ไปค่ะ อืม ปาดใบเนี่ยค่ะ ผักบุ้งจ้ะ ใบใหญ่ๆ ไปค่ะ เอาใส่ก่อนค่ะ <laughs> ไปค่ะ อืม อิ่มแห้งค่ะโขกไปยังไงเลย หืม ป๊าด อิ่มบักคักเลยจ้ะมื้อนี้ มิลาไม่เคยตำครกใหญ่ขนาดนี้มาก่อน อิ่มแล้วก็อร่อยมากคือปลาร้ามันนัวมากทุกคนจ๋า แล้วคือแบบแซ่บมากนะคะ สีเห็นสีน้ำปลาร้าไหมคะ นัวแบบนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ หนูมิลานะคะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ หนูมิรานะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้กับหนูมิราด้วยนะคะ ก็แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามิรานะคะ พาไปกินอะไรนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ได้มา สำหรับ อี พี นี้นะคะ หนูมิรานะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับหนูมิราด้วยนะคะ อี พี หน้านะคะ มีอะไรนะคะ มากินนะคะ กับพี่ๆนะคะ ฝากกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย